วัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ อันนี้ที่ความสูงที่ 1.20 เมตรนะครับ นี่เป็นขั้นตอนของการ ยาแนวครับ เน้นแข็งแรงครับตัวนี้ จะอยู่ใกล้กับป่าชายเลนนะครับ อยู่กับคลองครับ คลองครับติดกับแอมบัตเดอร์ครับ อันนี้ก็เป็นที่ อนันต์รีสอร์ทนะครับ สนใจติดต่อสอบถามครับช่างนุพัทยาครับเบอร์โทร 0830058515 นะครับ นี่ก็จะเน้นที่ความแข็งแรงนะครับ เพราะอยู่ติดกับคลองครับ ครับขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างนุพัทยาครับ เบอร์โทร 0830058515 นะครับ